Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ มาครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยด้วยละกันครับ วันนี้เดี๋ยวมารีวิวโค้ชใหม่นะครับ โค้ชที่ลากคิวแนลขึ้นดีหนึ่งได้ในซีซั่นนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเราต้องจัดเขาไหม มันต้องจัดอยู่แล้วปะนะครับผมสำหรับโค้ชคนนี้แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ทองเองนะครับผม Fabio Capello นะครับผมอ่ะตัวนี้ก็เป็นสไตล์ long ball counter นะครับผมอ่ามี สอง สไตล์ก็คือบอลยาวด้วยนะนะครับ long ball ธรรมดากับ long ball counter นะครับทุกคน ตัวนี้อายุอ่าสี่สิบห้า ปีนะครับผมสำหรับโค้ชคนนี้ก็ใช้พวกนักเตะที่ สามสิบ บวกๆนะครับผมตัวเก๋า boost ที่ได้ก็จะเป็นการจบสกอร์แล้วก็เกมรับนะครับผมเนี่ยนะครับก็คือเราต้องเล่นแบบบอลโยนข้ามนะครับผมอ่ะก็คือให้ใช้ในส่วนของอ่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมอ่ะใช้ตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ เป็นตัวโยนนะครับผมอย่างพวกโมดิตที่เป็น Orchestrator นะครับผมแล้วก็ใช้หน้าเป้าที่เป็น Goal Poacher นะครับอ่ะหรือว่ากองหน้าตัวไหนที่แบบเร็วๆอะไรแบบนี้นะครับวิ่งฉีกวิ่งรับบอลได้ดีนะครับผมก็ไปหากองหน้าแบบนั้นมาใช้นะครับถ้าใครจัดไปเนาะนะครับเดี๋ยวก็มาดูวิธีการใช้งานแล้วกันนะครับสำหรับโค้ชคนนี้นะครับ Fabio Capello คาเปโรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวชิน่าจะพาตั้งค่าด้วยนะครับผมโอเคอันนี้เดี๋ยวจะเล่นตั้งแต่ก่อนยังไม่ขึ้นนะนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ขึ้น <laughs> นี่ครับผมใช้มาร์ติเนสมาจนเหนื่อยอ่ะนะครับผมเดี๋ยวมาลองอ่า Fabio Capello ดูนะครับผมมาเนี่ยนะครับผมการลิงก์ก็ไปเลือกตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับที่เล่นสไตล์ Orchestrator นะครับผมในส่วนของอ่า C อ่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมส่วนกองหน้าก็เป็นตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับผมที่เล่น Goal Poacher นะครับอ่าแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องตั้งเป็นกลางรับนะครับผมเพราะว่าถ้าตั้งเป็น ซี เอฟ จะไม่ได้นะครับผมต้องตามที่เขากำหนดเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่าเข้าใจกันอยู่เนาะโอเคมันก็จะโยนข้ามฟากไปหานะครับผมอ่าเมื่อไหร่ที่แบบโมดิตได้บอลอะไรแบบนี้นะครับผมเราก็เตรียมทำการอ่าเตรียมเตรียมโยนบอลให้เอโต้เลยนะครับเอโต้มันจะยกมือขอบอลทันทีนะครับเมื่อโมดิตได้บอลนะครับมันก็จะเพิ่มมิติเกมรุกให้กับให้กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับทั้งเรื่องเราถ้าเป็นการเล่นอยู่แดนกลางอยู่แล้วเนี่ยผมก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปมันก็จะช่วยเรื่องที่แบบเราเปิดบอลโยนข้ามฟากได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะดีไหมนะครับสำหรับโค้ชคนนี้โค้ชใหม่เนาะนะครับเอาจริงเนี่ยก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะนะครับกับราคาแค่นี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับปกติเนี่ยห้าร้อยเนาะแต่ว่าตัวนี้มันสอง boost นะครับผมราคาก็เลยอาจจะพี่โคก็เออเอาขึ้นอีกสักนิดนึงอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูผลงานของโค้ชคนใหม่ของเรากันนะครับผมมาครับเดี๋ยวจะเล่นสักสามแมตช์ละกันนะครับจะได้รู้ว่าผลเป็นยังไงเนาะนะครับแมตช์แรกก็เปิดหัวด้วยการเจอกับคู่แข่งดิวิชั่นสองเหมือนกันนะครับมาตัวนี้ยกมาโมดิตพักมา แล้วดูนะครับผมโมดริชเอโต้ยกมือขอบอลแล้วครับเห็นไหมแล้วโยนบอลแม่นนะครับผมเนี่ยเป๊ะเลยแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยมุมมันมิดแล้วนะครับผมเสียดายเหมือนกัน ว่าจะโยกเอโต้เข้ามาแต่มันไม่โยกแล้วครับจังหวะนั้นเลือกที่จะยิงไปแล้วนะครับ ถ้าโยกเปิดมุมนิดนึงเนี่ยโอ้มีโอกาสอยู่นะครับผมจังหวะนั้นแล้วดูการโยนบอล คือโยนบอลสนุกมากนะครับผม และก็ภาคนี้เนี่ยเรื่องของบอลโยนรู้สึกว่าจะแม่นขึ้นมากๆนะครับผมแล้วก็โยนบอลได้ดีกว่าภาคที่แล้วค่อนข้างเยอะครับ จังหวะนี้ดูครับเนี่ยโยนมาแต่ละทีเนี่ยคือมีโอกาสได้ลุ้นเลยนะครับผมถ้าหลุดมาเมื่อไหร่มีโอกาสกองหน้าที่เราจะจับบอลและเอาเข้าไปยิงเลยนี่ครับ อันนี้โยนแบบไม่ให้ไม่มองนะครับผมหันหลังโยน <laughs> มาครับแต่ว่าเก็บได้ครับเมสซี่จังหวะนี้ชิงกัน หนึ่งสอง แล้วหลุดไหมเอาเลยครับจังหวะนี้เอโต้แล้วอือหือยังไง เอาไม่ได้จุดโทษนะครับผมจังหวะนี้ โอ้น่าจะนิดเดียวเลยครับ แต่ก็เสียดายครับจังหวะนี้ น่าจะได้จุดโทษแต่ก็ยังครับดูครับโยนใหม่ครับ ถ้าใครซื้อไปสำหรับโค้ชคนนี้ก็แนะนำว่าให้ฝึกการเล่นบอลโยนในลายแดนกลางด้วยนะครับผมจะตอบโจทย์มากๆเวลาเราตัดบอลได้นะครับผม กองหลังตัดให้กองกลางนะครับผมแต่จังหวะนี้คู่แข่งเปิดเราเลยนะครับผมจากที่ไม่ได้กลับมาโดนครับแล้วแต่ว่าตัดได้ครับจังหวะนี้ฟิลิปลามจี้ครับจี้เข้าใน จี้แล้วปั่นโอ้โหติดเซฟครับจังหวะนี้ นิดเดียว อุ้ยยังไม่ได้ครับ เรียกได้ว่าประตูคู่แข่งนี่เหนียวจัดเลยแต่ <laughs> ฝั่งเราเข้าไปนี่คือแบบไม่รู้อะไรเลยโดนอย่างเดียวครับแล้วดูครับโดนโยนมาจังหวะนี้ เอโต้ด้วยเป็นสไตล์ที่แบบสวนกลับด้วยบอลยาวเนาะนะครับผมก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นบอลโยนดีมากๆนะครับผมเราจะเล่นชิ่งก็ได้ครับแต่ว่าเมื่อมีโอกาสเล่นบอลโยนก็มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าโค้ชทั่วไปนะครับผมอ่ะ ดูครับจังหวะนี้แทงมาแล้วเอโต้ถึงแล้วครับโอ้ยเสียบจุดโทษไหมจังหวะนี้ ในกรอบไหมอ่ะ โอ้ผมไม่ได้ครับ มันเหมือนจะในกรอบไหม น่าจะนอกกรอบแหละ โอ้เสียดายสองจังหวะแล้วในผมแมตช์นี้ ผมกรรมการรับงานไหมเนี่ย มาครับไปต่อแล้วดูโอ้โหบุกซ้ายบุกขวาได้หมดเลยเนี่ยผม จะมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาแต่จังหวะนี้เปิดไม่แม่นเลยครับโมฮัมเหม็ดซาร่าไม่ถึงครับจังหวะนี้ ไปครับแมตช์ที่สองครับแมตช์แรกเนี่ยแพ้ไปนะครับผมมาดูแมตช์สองจะยังไงครับฟิลิปลามโยกเข้าในมา โยกเข้าในไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ อ่าแล้วมาที่เอโต้นะครับตัดได้จังหวะนี้นำชิงกันเดบรอยเดบรอยเห็นเมสซี่เมสซี่เข้าสูตรกดด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับ เอาครับออกนำไปก่อนครับแมตช์นี้แมตช์ที่สองครับ สองประตูแล้วครับแล้วดูครับการโยนบอลของเดบรอยก็แม่นเหลือเกินครับแล้วเอโต้ ที่มากับสไตล์นี้ก็โฉบบอลได้ดีอยู่แล้วครับอือ จังหวะนี้ก็เอี้ยวปั่นแล้วนะครับผมแต่ว่ามุม
Con él
มัน
cuando se encuentra de espaldas a la portería.
เหมือนจะ มิดไปแล้วครับ เอาละครับลูกที่สองยังไม่มาครับเดี๋ยวดูกันไปก่อนครับ
Intercepta y se queda con la pelota.
มาครับคุณ หลีดให้มาเอโต้ตัดลูกนี้โอ้โหชนเสาครับ
Sí, se interpuso muy... ¡Y lo salva el poste!
ยังไม่มาครับลูกที่สอง นี่มายากยากนะครับผมแล้วดูเกมรับครับเกมรับไม่
Pelota larga. Vaya toque.
แย่นะทุกคน
Patrick Vieira la ve y decide interceptar.
ถ้าไม่ได้แบบมีจังหวะ อ่าไม่ประกบตัว จริงๆเหมือนนัดแรก
Barcelona parece estar tramando algo interesante.
อ่ะ ค่อนข้างที่จะพลาดยากนะครับผม
Sí, esos pelotazos largos.
เกมรับค่อนข้างดีเลยเหนียวแน่นครับ
Gana por un gol.
สำหรับ play style นี้เอาดูมาที่จังหวะนี้ครับเสียบตัด
Van Basten busca el hueco.
เลยครับจังหวะนี้อ่ายังไงเขาต้องยิงครับแล้วบล็อกได้อีกครับจังหวะนี้
¡Mira qué disparo! ¡Pedri!
โอ้เรียกได้ว่ากองหลังก็
¿Qué está pasando por su mente, doctor, viendo este partido?
ตามปกติ แหละเนี่ยผมถ้าแทงหลุดเนี่ยมีมีโอกาส หลุดครับแต่ว่า
Veo a la delantera de Barcelona algo tímidos.
ถ้าเราเดาทางแล้วก็
Parece que les preocupa mantener su ventaja y la van a defender con garras y dientes.
ตัดให้ถูกจังหวะ ก็ไม่ค่อย เสียเท่าไหร่นะ ในลายแดนหลังนะครับผมถามว่าเกมรับดีไหม ก็
Y va para adelante.
ดีเนี่ยผมไม่ดีไม่ใช่ว่าดีแต่เกมรุกครับแล้วดูจังหวะนี้ครับ
Intenta filtrarla. ¡Ahí la tiene!
หลุดมาแล้วครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
¡Impacto! ¡Gol!
ไม่มีรอดครับถ้าได้มาแบบนี้เมสซี่บอก แล้วจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้เพื่อนไปเปิด Smart Assist ด้วยนะครับภาคนี้
Gullit.
Smart Assist รู้สึกว่ามีผลมากๆนะครับผมภาคก่อนอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับ
Gullit. La juega por arriba.
แต่ว่าภาคนี้มีโอกาสช่วยด้วยนะ ครับผม เอไอ
La coló.
มันจะฉลาดขึ้นแล้วดูจังหวะนี้
¡El disparo!
โอ้คือ จังหวะ โอกาสโยนบอล
Tuvieron una buena oportunidad de lograr.
เนี่ยมันจะมีมาเรื่อยๆนะครับถ้าเรา
Bergkamp.
ดูออกแล้วเนี่ยผมอ่ะกับโค้ชคนนี้นะครับ ผม
Pase al vacío.
อ่าลายแดน หน้าของเรามันจะวิ่งตลอดเวลานะครับขอบอลตลอดแล้วจังหวะนี้ยิงอือหือ
Bien puesto ese balón. ¡El cañonazo!
เซฟไม่อยู่เลยครับกูตัวเข้าประตูตัวเองไป
Gullit. Pase al hueco.
เสียไปหนึ่งลูกครับแมตช์ที่สอง
Intenta clavarla por ahí, pero Me gusta mucho porque realiza su trabajo discretamente, haciendo las cosas sencillas de la manera correcta.
แต่ว่าชนะอยู่นะครับผมชนะ สองหนึ่ง แล้วมาดูแมตช์ที่สามครับ จะเป็นยังไง ก็ยังหนึบอยู่นะครับ ผมในลายแดนหลังเนี่ยถือว่า
Su juego se basa principalmente en balones cortos y triangulaciones,
ไม่เสียหายอะไร ครับ แล้วกองหน้าเราก็ ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องอยู่
además de que su velocidad de pensamiento es impresionante.
แล้วดูครับจังหวะนี้ให้มาที่โม ดิตโมดิต
Eso es lo que...
ปั่นไซด์ก้อยเรียบร้อยครับสวบเลยจังหวะ
¡Impactó el balón! Y el contragolpe fueron factores clave.
นี้ มาครับเกมรับดูซิ ไปที่ออโต้ ออโต้เดบ
Tampa Bay Rowdies ya va perdiendo, nadie lo vio venir.
รอยตัดเลยครับแล้ว เข้ามาซ้อน กันไวด้วยครับจังหวะนี้
Bueno, esto no es una buena señal.
เอโต้ตัด บอลได้
Parece estar tramando algo interesante.
มาใหม่
Sí, esos pelotazos largos desde atrás son su sello personal y todo el equipo parece diseñado para jugar a eso.
เนมา เนมาจะไป ไหน ไม่ได้หรอกนะครับ ผมมา แล้วออกไป แล้วครับ ก็ก็ถือว่า บุกมันดีเนี่ยผม
Su línea ofensiva no ha dejado de moverse buscando el espacio perfecto para recibir y lanzarse al ataque.
นักเตะมันค่อนข้างที่จะฉลาดเนี่ยผม ค่อนข้างที่จะ หาพื้นที่ได้ ดีครับแล้วเมสซี่โอ้โหตัวเล็กไปครับจังหวะนี้
Es una estrategia que ha dado resultados.
ไม่น่าเปิดให้เมสซี่โมงเลยเพราะว่าโมงไม่ดีอยู่แล้วครับ
Shevchenko.
แต่ว่าเอโต้ก็โดนประกบแล้วครับจังหวะนั้นเดี๋ยวดูครับสายเลี้ยง
Atraviesa por ahí.
ก็มาดิสายเลี้ยงก็มาดิ
Magnífico lo que hizo. Y recupera la pelota.
โอ้โหสายเลี้ยง ก็เอาอยู่ครับเรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะ
La manda para arriba.
ประกบตัวกันไวครับสำหรับแผนนี้
Una situación que era momentáneamente peligrosa, pero Barcelona pudo haberlo hecho peor tomando en cuenta la sutileza y paciencia que mostraron.
รวมไป ถึงสไตล์ โค้ชด้วยนะ อันนี้ที่น่าจะใช้แผนสี่สาม หนึ่งสองนะครับผมแผนปกติเลยนะครับ
El problema es que les leyeron la jugada.
มาแล้วชิงกันครับ หนึ่ง สอง แล้วดู ครับโอ้โหเมสซี่เช็คลาย
¿Qué está pasando por su mente, doctor, viendo este partido?
ดีมากครับดูดิ
Parece que quieren cerrar el juego así, pero con una ventaja tan pequeña.
คือ ไม่อยู่ในตำแหน่ง ล้ำหน้าแต่จังหวะ นี้มันจับแล้วมันอืมกึก กึกกักกักนะนะครับผมถ้าเป็นกองหน้าตัวเร็วๆเนี่ยน่าจะไปแล้วนะครับผม
Qué rápido recuperaron la posesión.
จังหวะนั้น
Ahora Gullit.
แต่เมสซี่ร่างนั้นไม่ได้เร็วขนาดนี้ครับ
Gullit.
อ่าเมสซี่ร่างนี้ไม่ได้เร็วขนาดนั้น สลับกันแล้ว มาครับเชฟเชงโกเชฟเชงโกยังไงเชฟเชงโกโยนอ่าลายแดนหลังเนี่ยถือว่าเช็คลายกันดีครับไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะทุกคนน้อยมากๆที่จะแบบหลุดมั่วซั่วเหมือน quick counter นะครับก็อยากแนะนำอยู่ในผมสำหรับโค้ชสไตล์นี้ก็มีเวลาได้ซื้ออยู่นะทุกคนยังไงก็ไปลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับโดยส่วนตัวชิน่าให้คะแนนไปที่ เก้าเต็มสิบเลยแล้วกันนะทุกคนก็ถือว่าเป็นโค้ชอีกตัวหนึ่งที่จะ top rank เลยนะครับผมที่จะแบบ อ่าเป็นโค้ช top serve อะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะตัวใหม่โค้ช boost สวยด้วยนะครับผมแล้วก็การ ควบคุมก็ไม่ยากนะผมอ่ะเล่นง่ายแล้วก็เข้ามืออยู่นะสำหรับโค้ชคนนี้นะยังไงก็ไปทดลองไปทดสอบกันดูแล้วกันนะครับโดยส่วนตัวบอกว่าผ่านเลยครับโหดจัดเลยสำหรับโค้ชคนนี้ของดีเลยครับจัดได้ครับทุกคน
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม